นี่ก็คือหลังบ้านของ Shopee นะครับ เข้าไปดูซิ มีอะไรบ้าง มีคนให้คะแนน มีอะไรต่างๆเนาะ ครับ เนี่ยมันจะมีปุ่มตรงเนี้ยให้เราเข้าไป มาคุยเรื่องนี้นิดนึง บางคนยังงงๆอยู่ว่า ทำไม ไม่ขายแบบโพสต์ใน Facebook อย่างเดียว เดี๋ยวคนมาเห็นก็ได้ซื้อโพสต์ในกลุ่มอะไรเงี้ย อันนั้นก็ช่วยขายได้นะ แต่ว่า จะดีกว่าไหมถ้าเราใช้แพลตฟอร์มที่เขาขายของโดยตรง จริงๆ Facebook เกิดมาเพื่อให้สื่อสารกันใช่ไหมครับ บางคนเจอเพื่อนเก่าสมัยแบบเรียนประถมอะไรเงี้ย นะครับ แต่เราจะใช้แพลตฟอร์ม ที่เขาทำหน้าที่ออกแบบมาเพื่อขายของ จะดีกว่า นะครับ เช่นถ้าใน Facebook ก็จะเป็น Facebook Marketplace นะครับ เคยเข้าไปดูไหมครับ Facebook Marketplace ลองเปิดมือถือท่านดูก็ได้ แล้วมันจะมี ตัวหนึ่งนะครับ ลองเปิด Facebook ดู ลองเปิด Facebook ดู มันจะมี เห็นนะครับ มันจะมีอันหนึ่งที่ขึ้นมาบอกว่า Marketplace ตรงข้างล่างเนี่ยนะ นี่ Marketplace หน้าตามันเป็นแบบนี้ ลองกดเข้าไปดู นี่แหละคือแหล่งขายของโดยตรง เคยขายนะ แต่มันขายได้ไม่ดีเท่า Shopee นะ <laughs> เอาตรงๆนะครับ เคยขาย มันอาจจะเหมาะสำหรับ แต่จริงขายได้นะ ขายได้ แต่ว่า เดี๋ยวจะพาขายด้วย แต่ว่าผมไม่มีเวลามาลงเท่านั้นเอง ขายได้นะ แต่ว่าไม่มีเวลามาลง แล้วเครื่องไม้เครื่องมือเขาก็มีให้ เขาเรียกว่าอะไร มีให้ สำหรับเหมาะสำหรับการขายของนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องให้เราระบุ ด้วยว่าเราอยู่พื้นที่ไหน นะครับ แอเรียไหนที่เราอยู่ระบุไปเลย มันค่อนข้างจะละเอียด ดีมากนะครับ เอาลงขายที่นี่ด้วย เดี๋ยวผมก็จะเอาขึ้นขายด้วย นะครับ แต่ผมไม่ได้ลงมาขายที่นี่เนาะ เพราะแรกๆก็ทำเล่นๆใน Shopee อะไรเงี้ย แต่ตรงเนี้ยก็ยังไม่เคย แต่เคยซื้อของอะไรในเนี้ยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าซื้อของใน Facebook ในอะไรเงี้ย บางทีเราเจอของที่ไม่ตรงปก แล้วมันไม่มีระบบที่มาการันตีเราครับ ว่าเราซื้อแล้วเราจะได้แบบนี้ไหม มันเป็นแค่การนัดเจอกันแล้วมาซื้อขาย ดังนั้นเขาเลยมีจุดไงเนี่ย เห็นไหม เนี่ยผมปักหมุดไว้ที่อันเนี้ย ที่สันกำแพงอย่างเงี้ย ที่เชียงใหม่อย่างเงี้ย มีอะไรขายตรงนั้นบ้าง เราก็จะรู้นะครับ อันนี้คือประโยชน์ของมันนะ ไม่ใช่ว่ามันจะขายครอบคลุม ทุกอย่างไม่ใช่นะครับเขามีจุดประสงค์ของเขาอยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งเคยซื้อแล้วบางทีได้ของไม่ตรงปก ถึงแม้เราจะติดต่อผู้ขายได้แต่บางทีผู้ขายบล็อกเราก็จบ นึกภาพออกไหม แล้วของชิ้นหนึ่งมันราคาไม่เท่าไหร่ ราคา1,000 2,000 ราคา500ไปตามดำเนินคดีอีก มันก็ค่อนข้างจะเสียเวลาเสียสุขภาพจิตเนาะ บางทีก็ต้องปล่อยผ่านเนี้ยแต่ถามว่าดีไหมปล่อยผ่านไม่ดีนะ มันก็ยังไปทำคนอื่นอีกแบบเนี้ยอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ซื้อขายผ่าน Facebook เพราะว่ามันไม่มีระบบที่ช่วยคัดกรองนะครับ นึกภาพออกไหม ไม่มีระบบที่ช่วยคัดกรองว่าถ้าคุณได้ของแล้วถ้าคุณไม่พอใจคุณสามารถกลับคืนได้นะมันต้องไปตกลงกับใคร กับคนขายเอง ซึ่งคนขายก็มีหลายรูปแบบอีก นะครับแต่ Shopee มันมี อย่างถ้าผมส่งของไปแล้วลูกค้าได้รับของแล้วลูกค้าไม่พอใจลูกค้าสามารถกดคืนของผมได้นะ แต่ในนี้ไม่รู้ว่ามีไหม ใน Facebook Marketplace นี่คือข้อเสียเปรียบของ Facebook Marketplace ที่เขาไม่มีให้เรา เขาอาจจะตามได้นะแต่เขาจะมาโฟกัสที่เราคนเดียวไหม ใช่ไหม เราต้องตามเองทั้งนั้นเลย แต่ว่าถ้าใน Shopee เรากดคืนของได้นะถ้าเราไม่พอใจ ได้ยังไม่ต้องกดแบบ ยืนยัน ว่าเรารับของ นะครับมันมี การร้องเรียนได้ อะไรเงี้ยเราสามารถกดร้องเรียนไปได้เลยคุณส่งของไม่ครบนะเขาจะให้แนบรูปภาพแนบอะไร เหมือนกับไปเป็นแบบ เหมือนฟ้องคนเนี้ย <laughs> ว่าเขาส่งของไม่ตรงปกนะขอเงินคืนได้ไหมนะในระบบ Shopee มันมีให้ครับเพราะอย่าลืมว่าเงินที่ลูกค้าโอนมาซื้อของกับเรามันจะเข้าไปที่ Shopee ก่อน จากนั้น ลูกค้าได้รับของตรวจสอบอะไรเรียบร้อยแล้วโอเคแล้วเขากดยืนยันเมื่อไหร่เงินตรงนั้นจะวิ่งเข้ามาในกระเป๋า ของเราที่อยู่บน Shopee อีกทีนึง นะครับ แล้วก็1รอบ1อาทิตย์เนี่ย ทุกๆวันพุธ เขาจะตัดรอบเงินเราที่อยู่ในบัญชีที่ลูกค้า กดรับสินค้าแล้วเงินมันจะไปพักไว้อยู่ที่บัญชีใน Shopee เสร็จแล้วทุกๆวันพุธมันจะตัด เข้าบัญชี ธนาคารเราอัตโนมัติเลยที่เราผูกไว้ นะครับตัดเข้าอัตโนมัติเลยดังนั้นเราจะได้1อาทิตย์เราจะได้เงินครั้งหนึ่ง แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่า1อาทิตย์สามารถกดถอนเงินได้ฟรี1ครั้ง โดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมการถอน นะครับแต่ถ้าเรากดมากกว่านั้น ก็จะครั้งละ10 บาท ก็ไม่ถือว่าเยอะเนาะ ก็ยอมรับได้ค่าธรรมเนียมนะครับ ดังนั้น ในการขายนะผมถึงโฟกัสการขายใน Shopee ซะมากกว่า เพราะเขามีระบบป้องกันตัวนี้นะครับ ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะก็win-win ทั้งสองฝ่าย นะครับ ซึ่งถ้าเราขายจริงๆเราไปเจอเคสแบบนี้ บางทีเราก็ปวดหัวกับมันเหมือนกันนะครับ ดังนั้นถามว่าขายได้ไหมในนี้ ขายได้ครับ ขายได้ ขายได้ ไม่ได้เลวร้าย อะไรมาก เนี่ยขายได้นะครับ มีคนขายเยอะแยะเลย อยู่ที่ว่าเราจะพิมพ์เลือกอะไรนะครับ มีคนขายหมดเลย เราอยากได้อะไรเราลองพิมพ์ดูนะครับ กดเข้าไปที่ค้นหาเนี่ย แล้วก็กดพิมพ์ดู อยากได้มือถือ อยากได้ เครื่องซักผ้ามือสองอะไรเงี้ย มีหมดเลย ทั้งมือหนึ่งมือสอง แต่ส่วนใหญ่ที่มาขายผมเห็นนะ ส่วนใหญ่จะเป็นมือสอง นะครับ มันเหมาะสำหรับการขายของที่เราไม่ได้ใช้แล้ว แล้วเราขายเช่น ฉันเรียนจบแล้วนะ เรียนมหาลัยจบแล้วนะ มีตู้เย็นอยู่ที่หอพักเนี่ย ไม่อยากจะขนกลับ ขนกลับก็มีค่าใช้จ่าย ขาย ได้ไหมเนี่ย ผมก็มาโพสต์ขายนะครับ ซื้อมือหนึ่ง 6,900 ขายอยู่ 4,000 อย่างเงี้ย ขึ้นอยู่กับการตกลงซื้อขายกันนะครับ ถ้าเรามองเห็นแล้วว่าสินค้าที่เราจะเอามาขายเป็นประเภทนั้น นะครับ เราก็สามารถลงขายในนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมสอนลงขายด้วย นะครับ เดี๋ยวจะเอาถั่วนี่แหละลงขายไปด้วยเนาะ ทำไมต้องใช้แพลตฟอร์มในการขายก็นี่ไง อันเนี้ยเป็น keyword สำคัญที่สุดแล้ว มันผ่อนแรงเราครับ มันบริหารจัดการให้เราหมด ขายของให้เรา เราแค่มีหน้าที่อะไร รับออเดอร์อย่างเดียว เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ออเดอร์ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวเปิดหลังบ้านให้ดูเนาะ มาที่หลังบ้านนะครับ นี่สมัครสมาชิก เดี๋ยวเข้าไปดูตรงนี้ก่อน มันจะมี สมัครสมาชิกกับเข้าสู่ระบบนะครับ ถ้าเข้าสู่ระบบเนี้ยจะเป็นคนซื้อเนาะ ตอนเนี้ยถ้าใครมีบัญชี Shopee อยู่ ซื้อของในนั้น เคยซื้อของในนั้น สามารถพลิกตัวเองจากผู้ซื้อเป็นผู้ขายได้เลย ไม่ต้องสมัครแล้ว นะครับ แค่เพียงไปลงทะเบียน แล้วก็อัปโหลดโลโก้ร้านเราไป ใส่รายละเอียดชื่อร้าน รายละเอียดการขายของเรา เราจะขายอะไร แต่สิ่งที่ต้องมีในสมองตอนนี้ก็คือ สินค้าที่เราจะขายครับ เราจะขายอะไร ตอนนี้เดี๋ยวเป็นโจทย์ให้กลับไปคิดที่บ้าน นะครับ ที่ผมอธิบายเมื่อเช้าอ่ะ วิธีการหาสินค้าก็คือว่าหาของที่มันใกล้ตัว หาของราคาถูก ที่มันอยู่แถวๆรอบตัวเรา หรือว่าที่เราคิดว่ามันขายได้ อย่างน้อยทำให้มันมีขายบนออนไลน์ นะครับ เครื่องจักรอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรจักสาน ตะกร้าหวายเอ้ยอะไรเอ้ยเนี่ยมันขายได้หมดเลย แต่ข้อสำคัญก็คือว่าเราไม่ใช่ผู้ผลิตเราเป็นแค่คนหาของมาขายอะ เราควรจะ ไปหาสินค้าที่เราได้ต้นทุนต่ำๆอะนึกภาพออกไหม ใกล้ๆรอบตัวเราเนี่ยลองหาดูซิมีอะไรบ้างน้ำพริกไหม น้ำพริกกระปุกละเขาส่งเรา10 บาท เราไปขายสัก20อย่างเงี้ย กำไรเบ็ดเสร็จอะไรแพ็กเกจเปลี่ยน เหลือสัก5 บาทกำไร5 บาทคุ้มไหมเราต้องขายกี่ชิ้นเราไม่ขายชิ้นเดียวได้ไหมเราขายแบบอาจจะมารวมกันแล้วก็มัดโบอะไร เปลี่ยนแพ็กเกจให้มันดูรูปลักษณ์มันสวยงามขึ้นแล้วขายทีนึงยก6แพ็ค นึกภาพออกไหม1แพ็คมี6ชิ้นอย่างเงี้ย1แพ็คมี10ชิ้นอย่างเงี้ย ซื้อ10ชิ้นแถมฟรี2ชิ้นแถมฟรี1ชิ้น ซื้อแพ็ค10เนี่ย2แพ็ค ลดให้20 บาทอย่างเงี้ยดีไหม ดีกว่าขาย1ชิ้นแล้วได้กำไรแค่5 บาทแต่นั้นอ่ะขายแค่ครั้งเดียวได้กำไรเท่าไหร่6ชิ้นอ่ะได้กำไรเท่าไหร่10ชิ้นอ่ะได้กำไรเท่าไหร่ ชิ้นละ5 บาทก็50 บาทแล้ว จับ bundle แพ็คคู่แล้วได้กำไรตั้ง100แต่เราลดให้เขา20 บาทเอากำไร80ได้ไหมแต่ขายแบบคู่เลยนะสินค้าเราได้ออกเลยนะ นี่คือแนวคิดหมดเลย นะครับ แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือในนี้ให้ใช้ด้วย นะครับ แล้วก็ฟรีด้วย นะครับ เมื่อกี้จะให้ดูอะไรนะสมัครเนาะ ให้ดูหลังบ้านก่อนมันก็จะมี username password เนาะ ผมเข้าไปดูกันนะ ตึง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 ออกมา นี่ก็คือหลังบ้านของ Shopee นะครับ เข้าไปดูซิ มีอะไรบ้างมีคนให้คะแนนมีอะไรต่างๆเนาะ นะครับเนี่ยมันจะมีปุ่มตรงเนี้ยให้เราเข้าไปมันจะเขียนว่าโปรโมทตอนนี้ มีหน้าที่ไปชี้ตรงนี้แค่นั้นเอง ใหม่ๆผมชี้ได้แค่4สล็อต สล็อตก็คืออะไรสล็อตก็คือช่องสินค้า ได้แค่4เดี๋ยวนี้ได้5นะครับไม่รู้มันเปลี่ยนกฎอะไรมานะครับ อันนี้ถั่วเหลืองช่วงนี้ไม่มีผมก็เลยไม่แสดงไปก่อน นะครับช่วงนี้สินค้าขาดตลาด ครับ กดขายอีก อยากโปรโมทอะไรก็มากดเอานะครับ ส่วนใหญ่ผมก็มากดแค่นี้วันๆหนึ่งไม่มีอะไรมาก มีโปรโมทเนาะแล้วก็มีลงโฆษณาด้วยนะครับ กดโปรโมทได้เลยปุ๊บขายสินค้าตัวใหญ่ๆก่อน แต่ตัวเล็กนี่กำไรดีกว่านะ กำไรดีกว่าถ้าเทียบกับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ได้กำไร60ตัวเล็กได้กำไร50อย่างเงี้ย ก็ใกล้เคียงกันแต่ถ้าขายอ่ะตัวเล็กขาย2ชิ้นมันได้กำไรเยอะกว่าตัวใหญ่แล้ว อะไรประมาณนี้นะครับออเดอร์ที่เพิ่งส่งไปเมื่อเช้านะครับ การจัดส่งนะครับไปที่เมนูการจัดส่งเนาะ จัดส่งไป2ออเดอร์นะครับก็จะมีคนซื้อนี่ไง เมื่อเช้านี้ไปส่งออเดอร์นี้นะครับ1กิโล นะครับ285บาทเนาะ ไปดูรายละเอียดนิดนึง ก็มีคนสั่งมาทุกวันนะครับ อันนี้คือเงินที่ผมจะได้รับเนาะผมขายราคา ผมขายไปอยู่270บาท นะครับค่าส่ง15บาท ดังนั้นคนที่เขาซื้อเนี่ยเขาจ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูแป๊บนึง อันนี้การชำระเงินของผู้ซื้อ คนซื้อเขาจะต้องจ่ายค่าจัดส่งเอง บางทีเราไปกังวลว่าฉันจะต้องออกค่าจัดส่งเท่าไหร่นะ แต่ไม่จำเป็นนะถ้าขายใน Shopee มันมีบริการอยู่ ครับแต่ค่าจัดส่งก็ไม่แพงเนาะ15 บาท บางทีเราซื้อสั่งของจาก <laughs> Shopee มาบ้านเราเนี่ย ตั้ง87 บาทขั้นต่ำนะค่าส่ง ผมจะซื้อ ตัวข้อต่อตัวหนึ่งข้อต่อทองเหลืองใส่แก๊สอะไรเงี้ย ตัวละ50ตัวละ15 บาท20 บาท ค่าส่ง87 บาท หาซื้อในแม่ฮ่องสอนก็ไม่มีอย่างเงี้ยบางทีก็จำเป็นต้องได้สั่งเนาะ แต่ต้องสั่งมาเยอะๆบางทีมันถึงจะได้ราคาที่มันสมเหตุสมผลใช่ไหมครับ เนี่ยค่าส่งเนี่ยคน จ่าย ก็จ่ายราคานี้นะครับ285เรารับของอย่างเดียวนะครับแต่บ้านเราหลังบ้านเราเงินที่ผมจะได้รับจริงๆคือเท่านี้ยอดนี้253 บาทครับ แล้ว ที่เหลือเป็นค่าบริการนะ อันนี้ Shopee เอาไป Shopee เอาไป32 บาท ดังนั้นใครเป็นเสือนอนกินมากกว่ากัน เห็นอะไรหรือยัง เขาสร้างแพลตฟอร์มมาเพื่อ เก็บกำไรตรงนี้นะครับเขายอมขาดทุนก่อนนะถ้าไปดูกราฟหุ้นเขา ลงอย่างนี้เลย <laughs> ลงอย่างนี้เลยขาดทุนหลายล้าน หลายพันล้านด้วยซ้ำไป เป็นบริษัทของสิงคโปร์หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เขายอมขาดทุนก่อนเพื่อเอาฐานลูกค้าก่อน แล้วค่อยๆเก็บแบบเนี้ย หลังๆมานี่เริ่มเก็บ แล้วก็เก็บแบบ คือผมก็ลงโฆษณาเนาะบางที ลงไปลงมาเมื่อก่อนคุ้มมากลงโฆษณาแต่หลังๆมา <laughs> เริ่มไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เริ่มจะได้แบบปริมๆอะคือแบบ เกินกำไรเกินจากที่เราลงทุนมานิดนึงอะไรเงี้ยเช่นลงทุน ติดโฆษณาไป 3,000 บาทเนี้ยอาจจะได้กำไรมาสักประมาณ 3,500 อะไรเงี้ย แต่ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มไหมก็คุ้มครับ คุ้มอย่างน้อยได้มา500เหมือนเอาเงิน 3,000 ไปแลก 3,500 เอาไหม เอาไหมแลกตอนนี้เอาไหม <laughs> ก็ได้ส่วนต่าง500ก็ถือว่าได้นะก็ถือว่าได้นะครับนี่ก็เรื่องของการลงทุนเหมือนกันเนาะ วันละนิดวันละหน่อยสะสมไปก็เป็นเงินที่ มากโขพอสมควรเนาะเนี่ย ต้นทุนผมอยู่ที่ประมาณ ถั่วตรงนี้มันค่อนข้างจะราคาสูงเนาะผมรับมาประมาณ190 190นับไปถึง250สิ กำไร60ใช่ไหมครับ
อาจารย์มาบวกราคาเอง
บวกเองครับ
ถ้าเราได้ถูกเราก็ยิ่งได้กำไรเนาะ
เยี่ยมใช่ถูกต้อง ดังนั้นผมจึงบอกให้ไปหาสินค้าที่มันอยู่ใกล้ตัวเรา ที่เราได้ของในราคาที่ถูก ให้มากที่สุด จะเป็นไป จะเป็นจากการซื้อจำนวนล็อตเยอะๆเหรอซื้อจำนวน ล็อตหนึ่งซื้อเยอะๆเลยไหม นะ จะได้ของราคาถูกลงนะ แต่เราต้องมาบริหารจัดการนะว่าสิ่งที่เราซื้อมานะต้องขายออกให้ไวนะ บางคนจับสินค้าที่มันซื้อขายไว แล้วกินกำไรอาจจะน้อยหน่อยแต่มันซื้อขายไวไง ก็ได้นะ เฉลี่ยออกมาก็เท่ากัน กับคนที่ขายของชิ้นใหญ่ไปเลยกำไรใหญ่ไปเลย1ชิ้น แนวคิดมันมี2แบบแค่นี้เอง นะครับ คุณจะขายสินค้าในราคากำไรส่วนต่างน้อยแต่คุณต้องใช้ปริมาณเยอะๆ เพื่อให้ได้กำไรที่มากเท่ากับคนที่เขาขายของแค่ชิ้นเดียวแต่กำไรเท่าไหร่ เท่าเรา บางคนเขาขาย10ชิ้นอย่างเงี้ยกำไรเท่ากับคนที่ขาย100ชิ้นแล้วก็มี นะครับดังนั้นเรื่องของการตั้งราคา ที่ผมจะพูดต่อ นะครับ การตั้งราคาเนี่ยผมรับมา100บางคนไปติดตรงที่ว่า อย่างดู ตัวนี้เนาะ อันนี้เป็นถั่วเสือซ่อนลายนะครับ เสือซ่อนรูปเสือซ่อนลาย ราคาจริงๆขายจริงๆตอนเนี้ยเนี่ย ราคาขายจริงๆตอนนี้กิโลหนึ่งประมาณ190 บาท190 บาทแต่ไม่รู้นะถ้าซื้อเยอะอาจจะถูกกว่านี้แต่ผมรับมา190ละ ไปดีลกับร้านไว้เลยผมจะมาสั่งที่นี่ตลอดนะผมจะเอาที่นี่นะผมจะช่วยป้าขายนะ นะครับ190ก็ไม่ขายทำไมต้องขายราคาแพงด้วยอ่ะทำไมไม่ขายสัก200 220อ่ะเคยขายแล้วครับ เคยขายแล้ว ไม่คุ้มครับ กำไร10 บาทฮะ นั่งแพ็คตั้งกี่นาที ดังนั้นความคุ้มค่าตรงนี้ก็ต้องไปคิดเหมือนกันนะ บางทีลืมบวกค่าแรง เราคิดแค่ส่วนต่างอ๋อเราซื้อมาเท่านี้นะเราขายมาที่กำไรเราเท่านี้แต่ลืมคิดว่าอ๋อมันมีค่ากล่องนะ ค่าอะไรอีกค่ากล่องค่าแพ็ค ค่าแรงค่าน้ำมันไปซื้อเอามาหดมาหดมาหดมาเหลือนิดเดียวดังนั้นเราตีเป็นเปอร์เซ็นต์เราก็ได้ที่เราจะได้ ครับ อย่างผมเนี่ยขายตอนแรกว่าจะขายสัก 300นะแต่มันแพงเกิน
อืม
ไปดูร้านอื่นเขาบ้างสิเขาขายเท่าไหร่แพงสุดของเขาอ่ะ เราอย่าลืมนะว่า กลุ่มลูกค้ามันมีหลายกลุ่ม บางคนก็ยอมรับเงินซื้อเนี่ย200กว่าบาทเนี่ยสบายซื้อแป๊บเดียวก็มี บางคนไปติดว่าโอ้ขายแพงเกินไม่มีคนซื้อหรอก เนี่ยไปติดอย่างเงี้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันขายไม่ได้ทั้งที่เรายังไม่เคยขายเลย ดังนั้นความเป็นไปได้มีหมดนะครับ อีกหน่อยผมขาย400ได้ไหม320ได้ไหม ได้สิ ก็อย่าลืมเงินมันเฟ้อตลอดนี่ ถูกไหมฮะ เงินมันเฟ้อตลอดนะ เมื่อก่อนเรากินอะไร กินก๋วยเตี๋ยว ชามหนึ่งชามละ20 บาท ผมเคยทันชามละ5 บาท5 บาท10 บาทเนี่ยเคยทันอยู่นะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวชามที่เรากิน40-50แล้วดังนั้นเป็นเรื่องของเงินเฟ้อครับ
70
เงินด้อยค่า
60
บางทีพิเศษก็60ใช่ไหมครับเพิ่มลูกชิ้นเพิ่มอะไรเข้าไป แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วเอา20 บาทไปซื้ออาจจะได้แค่ ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ดังนั้นผมสามารถอัพราคาขึ้นได้อีก ถ้าแพ็กเกจผมสวยงาม จริงๆแพ็กเกจก็สำคัญมาก นะครับมากเลย ครับเปลี่ยนแพ็กเกจเปลี่ยนเป็นถั่วถังอย่างเงี้ยปริมาณที่เราใช้อาจจะน้อยกว่าที่เราขายเป็นกิโลด้วยซ้ำเหมือนเรามาซอยย่อยขายอะครับ นึกภาพออกไหม แบ่งขายนะแบ่งทีละหน่อยทีละหน่อยแทนที่จะขาย1กิโลไปเลยอย่างเงี้ย1กิโลไปเลยได้กำไร60 บาทแต่ถ้าซอยขายย่อยนะ ใส่แพ็กเกจดูดีอีกนิดนึงนะโอ้โห ขายราคาสมเหตุสมผลนิดนึง พอให้คุ้มค่าแพ็กเกจ รายได้ ได้มากกำไรได้มากกว่า ขายกิโลด้วยซ้ำไป นะครับอย่างเช่น สมมติเราคำนวณเลยไหม เราลองคำนวณดูเลยเนาะจะได้เห็นภาพชัดเจนไปเลยนะครับ เนี่ยอันนี้500กรัมผมขาย160แล้วนะ เพิ่มตังค์อีกแค่เท่าไหร่เอง110 บาท ก็ได้เป็นกิโลละ แต่ถ้าซื้อ500กรัม2รอบได้1กิโลเหมือนกันแต่ต้องจ่ายผมเท่าไหร่
320
เห็นไหม นี่คือเทคนิคการตั้งคือเราอยากผลักดันให้เขาซื้อในราคาไหน ลองดูแต่บางคนก็มีนะซื้อราคาเอาแค่นี้พอละ160มี ขายได้ นะครับขายได้ แต่เราได้กำไรเป็นไง เยอะกว่าขายเป็นกิโลด้วยซ้ำไป เราชอบแบบไหนพอได้แนวคิดไปไหมครับ อันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคเลย ในการตั้งราคาขาย เราอยู่ที่เราไงอยากจะผลักดันให้เขาซื้ออะไรตอนนี้รู้ไหมว่าผมอยากผลักดันให้เขาซื้ออะไรมากกว่า
ขนาด500 กรัม
นะ
1 กิโล
ผมอยากผลักดันให้เขาซื้ออะไรมากกว่า500หรือว่า 1,000คิดดีๆ
500 1 กิโล มันได้180
ถ้าคุณซื้อครึ่งกิโลนะคุณจ่าย160เลยนะ
แล้วถ้าคนซื้อกิโล270ประหยัดกว่า
ใช่ถูกต้องดังนั้นผมผลักดันให้เขาซื้อ1กิโลฮะ แต่ถ้าเขาซื้อครึ่งกิโลผมเสียเปรียบไหม
กำไร
ไม่เสียเปรียบยิ่งดีสิ เรายิ่งได้กำไรแล้วมันเป็นการสร้างทางเลือกให้กับผู้บริโภคเขาอาจจะซื้อไปชิมก่อน นึกภาพออกไหมครับ แต่ในขณะที่เขาซื้อชิมเนี่ยเราก็มีกำไรเพิ่มมากขึ้น นี่คือกลยุทธ์ในการขายซึ่งทุกร้านทำแบบนี้ นะครับในเมื่อโลกมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องตามกัน นะครับ ก็ขายอย่างนี้แหละมันเป็นกลยุทธ์เนาะเขาเรียกเนาะกลยุทธ์ในการขายนะครับ ถ้าถามว่าขายราคาต่ำกว่านี้ได้ไหมได้ แต่คิดไปคิดมากำไรก็ไม่เยอะอีกละ มันก็วนลูปกันมาแบบเดิมเนี่ยนึกภาพออกใช่ไหมครับ ขายต้นทุนผมอยู่ที่ประมาณมัน190อ่ะ ก็ตีไว้200นะครึ่งกิโลก็100นึง95 บาท ใช่ไหมครับ95 บาท แล้วผมขายตั้ง160ผมกำไรเท่าไหร่65 บาทแล้วนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูอีกแบบหนึ่งนะครับ
สี่
<laughs> ผมขายถั่วนี่กี่ชนิดเองเนี่ยประมาณ7ชนิดเอง ลายเสือซ่อนลายกะละแปแปหลอแปหล่อทรงเครื่อง ถั่วเหลือง ลูกไก่
อาจารย์ก็ไปรับมาแล้วก็มาแพ็ค
เนี่ยฮะ
ติดโลโก้เอง
ร้าน ใช่ครับ หลักการเรามีประมาณนี้ นี่เห็นไหมถ้าขายเป็นแบบเนี้ยมันจะได้กำไรเยอะกว่าครับตัวเนี้ย อันนี้ผมขายตั้ง50 บาทมี150 กรัมครับ ลองหารดูสิครับ อยากเอาเครื่องมือที่เป็น เครื่องคิดเลขมา ผมให้เครื่องคิดเลขมานะเอา190ตั้งครับ หารด้วย ปริมาณนะครับ ต้นทุนผมอยู่ที่1กรัมผมจะต้องจ่ายเงินเขาอยู่ที่ 0.19 บาท นะครับก็ผมขายอยู่150กรัมครับก็คูณ150เข้าไป นี่คือ วิธีการหาต้นทุนครับ ต้นทุนอยู่ที่ 28.5 บาทแล้ว ค่าแพ็กเกจกี่บาท3บาทบวกไป3บาท ค่าอะไรอีกครับ ค่าอะไรอีก ค่าส่งไม่คิดแล้วครับ ค่าแพ็คอะครับ มีกล่องสมมติว่ากล่องกี่บาท5บาท รวมเทปใสรวมอะไรหมดละ เสร็จแล้วขายเท่าไหร่ กำไรต่อชิ้น 13 บาท ใช่ไหม ลองคิดดูซิว่ามันจะกำไรเยอะไหม 13 บาท จำราคานี้ไว้นะ 13 บาทครึ่งเนี่ย เราก็ ตีไว้มา 14 บาทแล้วกัน จำง่ายๆนะ 14 บาท เราจะได้อยู่ 1 ถุงเราจะได้อยู่เท่าไหร่เนี่ย 150 กรัม ได้ประมาณ 6 ถุงกว่า ลองเอา 6 ถุงมาคูณดูสิ 6 คูณ 14 ดิ นี่คือกำไรที่ได้ไง 1 กิโลกรัมได้เท่านี้ ครับ แต่อย่าลืมว่าไอ้เศษที่มันเหลือ 0.66 นั่นน่ะ มันก็ยังมีให้ไปแพ็คต่ออีกนะ สิริกำไรรวม <laughs> ก็ประมาณเกือบร้อยนะ เกือบร้อย ตีไว้ประมาณ 90 บาท นะครับ 1 กิโลกำไร 90 ครับ คิดต้นทุนอะไรออกหมดแล้วนะ อันนี้กำไรอย่างเดียวนะ 90 บาท เมื่อกี้ 1 กิโลผมขายได้กำไรเท่าไหร่นะ 60 ใช่ไหม 60 บาท แต่ถ้าขายปลีกแบบเนี้ยได้กำไรตั้ง 90 บาท ดังนั้นผมจะชอบมากเลยถ้าใครมาสั่งแบบเนี้ย สั่งแบบเนี้ย แล้วมันเป็นแพ็กเกจที่เอาไปกินง่ายครับ ไปที่ไหนก็ได้ หิ้วไป จับไปนะครับ ดังนั้นไอ้เรื่องพวกนี้มันก็ต้องเอามาคิดด้วยนะครับ ไม่ได้คิดทุกวัน คิดแค่ครั้งเดียว ดูเหมือนจะทำอะไรเยอะเนาะ แต่ทุกอย่างทำแค่ ครั้งเดียว เราไม่ได้คิดทุกวัน นอกจากว่าราคาต้นทุนที่เรารับมามันเปลี่ยนแค่นั้นเอง นึกภาพออกไหมครับ ก่อนนะครับ เป็นเครื่องมือในการผ่อนแรง ไม่ต้องมีหน้าร้าน นี่คือข้อดี ดังนั้นเงินเราที่จะต้องไปลงให้กับการเช่าพื้นที่ต่างๆ ไม่ต้องแล้ว เราเปลี่ยนเงินตรงนั้นน่ะ มาเป็นเงินในการโปรโมทของเราดีกว่า นะครับ ไหนๆเราก็จะเสียแล้ว นึกภาพออกไหม ไหนๆจะเสียค่าเช่าแล้ว เอาเงินที่จะเสียค่าเช่าตรงนั้นน่ะ คิดซะว่าเอาไปลงทุนในการโปรโมทร้านดีกว่า นะครับ การลงโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ย เพื่อเปิดการมองเห็น ยิ่งมีคนเห็นของเราเยอะ เรายิ่งได้ขายเยอะ นะครับ หลักการมีแค่นี้นะครับ ไม่ต้องสต็อกสินค้าเยอะด้วย นะครับ เพราะว่าเรามีแพลตฟอร์มอยู่แล้ว ดังนั้นของที่ร้านเนี่ย ไม่จำเป็นต้องสต็อกเยอะ นะครับ อาจจะสต็อกเฉพาะ ที่เราได้ขายก็พอละ อย่างเช่นเรารู้แล้ว อ๋อ rate วันหนึ่ง 1 วันเนี่ยอาจจะมีออเดอร์เข้ามา สั่งถั่วซ่อนลายมา5กิโลอย่างเงี้ย มีนะครับ พอมีปุ๊บถ้าเราอยากจะให้เกิดความรวดเร็วในการจัดส่งเราก็ต้องมีการสต็อกของไว้ที่บ้านสักไม่เกิน5กิโล อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ลดความเสี่ยงในเรื่องของต้นทุน นะครับและการขายต่างๆด้วยครับ ต่อไป เดี๋ยวเราลองมาหาสินค้าแล้วเราลองมาเขียน จุดแข็งจุดอ่อนของสินค้าเราดู ตอนนี้อยากจะให้ ลองคิดครับว่า เราอยากจะขายอะไรตอนนี้